สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของสัญลักษณ์ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะคะ นั่นคือครุฑค่ะ ที่เราเห็นได้ทั่วไปในประเทศไทยเลย ทั้งตราแผ่นดิน สัญลักษณ์ตามสถานที่ราชการหรือธนาคารต่างๆ
ใช่ครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ดูยิ่งใหญ่ แล้วก็ทรงพลังมากๆนะครับ ซึ่งเบื้องหลังภาพที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเอ่อมีตำนานที่ซับซ้อน แล้วก็น่าสนใจซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องราวความขัดแย้ง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างครุฑกับคู่ปรับตลอดกาลเลยก็คือนาคนั่นเองครับ
อืม การพูดคุยของเราวันนี้ก็จะพาไปสำรวจตำนานนี้กันนะคะ โดยเรารวบรวมข้อมูลมาจากเรื่องเล่าต่างๆ อ้างอิงจากบทความของ True พลุพันยาเป็นหลักเลย เพื่อจะทำความเข้าใจถึงที่มา ความขัดแย้ง แล้วก็ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของสองเผ่าพันธุ์ในตำนานนี้กันค่ะ
ครับ ถ้าจะเล่าเรื่องนี้ให้เข้าใจจริง ๆ นะครับ ต้องย้อนไปที่จุดเริ่มต้นเลย คือที่ท้าวกัสยปะเทพบิดา ท่านเป็นเอ่อฤาษีที่ทรงฤทธิ์มากนะครับ เกิดจากพระประสงค์ของพระพรหมเลย ท่านมีมเหสีหลายองค์ แต่ว่ามีสององค์ที่เป็นพี่น้องกัน แล้วก็โปรดปรานเป็นพิเศษ ก็คือนางวินตาผู้พี่ กับนางกัทรุผู้น้องครับ
อ๋อ สองพี่น้องนี่เอง น่าสนใจค่ะ แล้วเรื่องราวของท่านทั้งสองเป็นยังไงต่อคะ
คืออยู่มาวันหนึ่งท้าวกัสยปะก็ประทานพรให้มเหสีทั้งสององค์นี้แหละครับ นางกัทรุผู้น้องเนี่ยเขาก็ขอพรว่าอืมอยากมีลูกเยอะๆครับ เป็นพันๆตนเลย
เป็นพันเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ขอให้ลูกมีฤทธิ์แปลงกายได้ด้วย ซึ่งก็สมพรนะครับ ก็กำเนิดเป็นนาคหนึ่งพันตน แล้วก็ลงไปอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล
อ๋อ ส่วนนางวินตาผู้พี่ล่ะคะ ขอพรเหมือนกันไหม
นางวินตาก็ขอพรเหมือนกันครับ แต่ด้วยความที่อาจจะมีความรู้สึกเอ่อริษยาอยู่ในใจนิดๆนะครับ ก็เลยขอพรว่า ขอมีลูกแค่สองตนพอ
น้อยกว่าเยอะเลยนะคะ
ครับ แต่แต่ลูกทั้งสองเนี่ยต้องมีฤทธิเดชเหนือกว่าลูกของนางกระทรุทั้งหมดเลยท้าวกัสยปะ แม้จะพอรู้ว่าพรนี้น่าจะนำปัญหาตามมา แต่ก็ต้องให้พรตามที่ขอไปครับ
นี่สินะคะ แบบจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในอนาคตหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ หลังจากนั้นไม่นาน นางวินตาก็ออกไข่มาสองฟอง แต่รอรอตั้ง ห้าร้อย ปี ไข่ก็ยังไม่ฟักสักที
ห้าร้อยปี นานมากเลยนะคะ
นานมากครับ ด้วยความใจร้อนอยากเห็นหน้าลูก นางก็เลยทุบไข่ฟองแรกออกดู ปรากฏว่าเป็นบุตรชายครับ แต่ว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์ มีแค่ครึ่งท่อนบนเอง
อ้าว แล้วบุตรชายองค์นั้นคือใครคะ
ท่านคือพระอรุณครับ เทพแห่งรุ่งอรุณที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ พอท่านรู้ว่าตัวเองต้องพิการ เพราะความใจร้อนของแม่ก็โกรธมากเลยครับ เลยสาปให้นางวินตาต้องตกเป็นทาสของนางกระทรุ และก็เหล่านาคเป็นการลงโทษ
โห
แต่พอเห็นแม่เสียใจก็มีใจอ่อนลงนิดหน่อย บอกว่าคำสาปนี้แก้ไม่ได้หรอก แต่ว่าบุตรในไข่อีกฟองที่จะเกิดตามมาเนี่ย จะเป็นคนช่วยปลดปล่อยนางเอง
โห ดราม่าตั้งแต่เริ่มเลยนะคะเนี่ย แล้วพระอรุณทำยังไงต่อคะ
ท่านก็เหาะขึ้นไปบนสวรรค์เลยครับ ไปทำหน้าที่เป็นสารถี ขับรถม้าให้กับสุริยเทพหรือพระอาทิตย์ ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตของท่านนี่เองครับ ที่ทำให้เกิดแสงเรื่อเรืองในช่วงเช้าตรู่แล้วก็ยามเย็น เพราะเหมือนไปบดบังความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ไว้ส่วนหนึ่ง เราถึงเรียกแสงช่วงนั้นว่าแสงอรุณไงครับ
อ๋อ ที่มาของคำนี้นี่เองเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วคำสาปที่พระอรุณทิ้งไว้ล่ะคะ มันเกิดขึ้นจริงไหม
เกิดขึ้นจริงครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่า วันหนึ่งเนี่ยนางกัทรุกับนางวินตา ก็เกิด เอ่อ ถกเถียงกันขึ้นมา เถียงกันเรื่องสีของม้าทรงของพระอาทิตย์ บางตำนานก็ว่าเป็นม้าอุดฉายสรบ ที่เกิดตอนกวนเกษียณสมุทรนะครับ
เถียงกันเรื่องอะไรคะ สีม้าเหรอ
ใช่ครับ นางวินตาบอกว่าม้าเป็นสีขาวล้วนเลย แต่นางกัทรุแย้งว่าไม่ใช่ ต้องมีสีดำหรือสีเทาแซมอยู่ด้วยสิ เถียงกันไปเถียงกันมาไม่จบไม่สิ้น สุดท้ายเลยพนันกันครับ
พนันกันเลย
ครับ ว่าถ้าใครทายผิด คนนั้นต้องยอมเป็นทาสรับใช้อีกฝ่ายหนึ่งเลย
โห เดิมพันสูงมากเลยนะคะ แล้วใครชนะคะเนี่ย
องค์นี้แหละครับที่แบบแสดงถึงเล่ห์เหลี่ยมของนางกัตสุรุ คือนางรู้อยู่แก่ใจครับว่าม้าจริงๆน่ะสีขาวล้วน แต่เพราะอยากเอาชนะให้ได้ ก็เลยแอบไปสั่งให้ลูกๆที่เป็นนาคมันดูเหมือนว่ามีขนสีดำแซมอยู่ อะไรทำนองนั้นนะครับ
โห นี่คือรู้ทั้งรู้ว่าผิดแต่ก็ยังใช้เล่ห์เหลี่ยมล่ะคะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวนางกัสสุรุเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็อาจจะสะท้อนถึงความปรารถนาที่จะเอาชนะนะครับ แล้วก็อาจจะรวมถึงความริษยาที่มีต่อนางวินตาอยู่ลึกๆด้วย ผลก็คือนางวินตาแพ้พนันครับ ต้องตกเป็นทาสรับใช้นางกัสสุรุ แล้วก็ลูกๆนาคในเมืองบาดาล สมตามคำสาปแล้วก็ผลพนันทุกอย่างเลย
น่าสงสารนางวินตาจังเลยค่ะ แล้วลูกอีกคนที่อยู่ในไข่ล่ะคะ เมื่อไหร่จะเกิดมาช่วยแม่ได้
ต้องรออีกห้าร้อยปีเลยครับ
อีกห้าร้อยปี
ครับ ในที่สุดไข่ฟองที่สองก็ฟักออกมา คราวนี้เป็นบุตรที่สมบูรณ์พร้อมเลย เป็นครึ่งคนครึ่งนกอินทรีร่างกายใหญ่โตมโหฬาร มีพละอำนาจ มีฤทธิ์เดชมากมาย ว่ากันว่าบินทีเดียวเงาก็บดบังแสงอาทิตย์ได้เลยนะครับ ท่านมีชื่อแต่แรกเกิดว่าเวนไต
เวนไต
ครับ แปลว่าผู้สืบเชื้อสายจากนางวินตา แต่ต่อมานี่แหละครับที่เป็นที่รู้จักในนามพญาครุฑ
ในที่สุดพญาครุฑก็เกิดมาแล้ว แล้วท่านรู้เรื่องแม่ได้ยังไงคะ
พอเกิดมาท้าวกัสยปะผู้เป็นบิดา ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังเลยครับ แล้วก็บอกให้ไปช่วยเหลือมารดา พญาครุฑพอทราบเรื่องก็โกรธมาก รีบบินลงยังเมืองบาดาลทันที พอไปพบมารดาแล้วก็เห็นสภาพความเป็นทาสก็ยิ่งแค้นเคืองพวกนาคมากครับ เลยเข้าไปเจรจาเลย ขอไถ่ตัวมารดาคืน
แล้วพวกนาคยอมง่ายๆเหรอคะ ครุฑมีฤทธิ์ขนาดนั้นน่าจะกลัวนะคะ
พวกนาคก็รู้ครับว่าครุฑเก่งกาจแต่ก็คงไม่อยากเสียทาสไปง่ายๆเหมือนกัน เลยตั้งเงื่อนไขที่คิดว่า เออแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยขึ้นมา บอกว่าถ้าอยากไถ่ตัวแม่คืนน่ะ ต้องไปเอาน้ำอมฤตจากบนสวรรค์มาให้พวกตนดื่มกินให้ได้
น้ำอมฤต
ครับ เพื่อให้พวกตนเป็นอมตะ
โห ของวิเศษบนสวรรค์เลยนะคะ ภารกิจนี่มันระดับสุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แต่พญาครุฑเนี่ยด้วยความกตัญญูเป็นที่ตั้ง ก็รับคำท้าทายนั้นเลย แล้วก็มุ่งหน้าขึ้นสู่สวรรค์ทันที แต่ระหว่างทางก็เกิดหิวขึ้นมาครับ บินมาไกลมาก เหลือไปเห็นเต่ายักษ์กับช้างยักษ์กำลังต่อสู้กันอยู่พอดี ตัวใหญ่มากนะครับ เต่านี่ว่ากันว่ายาว แปด โยชน์ ช้างยาวตั้ง สิบหก โยชน์
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ครับ ครุฑเลยใช้กรงเล็บอันทรงพลังเนี่ยโฉบจับทั้งสองขึ้นมาพร้อมกันเลย กะว่าจะเอาไปเป็นอาหาร
จับทั้งเต่ายักษ์ทั้งช้างยักษ์พร้อมกันได้นี่พลังมหาศาลจริง ๆ ค่ะ แล้วหาที่กินได้ไหมคะ
กำลังหาที่เหมาะๆอยู่นี่แหละครับ ก็บินไปเกาะที่กิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่ง แต่ด้วยน้ำหนักตัวครุฑเอง บวกกับน้ำหนักช้างและเต่าเข้าไปอีกทำให้กิ่งไม้นั้นรับน้ำหนักไม่ไหวครับ หักดังโป๊ะลงมาเลย
อ้าว แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ อันตรายไหมเนี่ย
จุดนี้มีเรื่องน่าสนใจแทรกเข้ามาครับ คือบังเอิญว่าบนกิ่งไม้นั้นเนี่ยมีพราหมณ์กลุ่มเล็กๆ หรือบางตำนานก็ว่าเป็นฤาษีชื่อวาลคิยะกำลังนั่งบำเพ็ญตบะกันอยู่พอดี ครุฑเห็นว่าถ้ากิ่งไม้หล่นลงไป กลุ่มพราหมณ์ต้องเป็นอันตรายแน่ๆ
อืม
ด้วยความเมตตาครับ แม้จะกำลังหิวจัดๆเลยนะ ครุฑก็รีบใช้จงอยปากอันแข็งแกร่งของท่าน คาบกิ่งไม้ทั้งท่อนเอาไว้ก่อน แล้วค่อยๆบินไปวางลงบนพื้นอย่างนุ่มนวลช่วยชีวิตพราหมณ์หรือฤาษีกลุ่มนั้นไว้ได้ครับ
โห ขนาดกำลังหิวจัดๆเลยนะคะ ยังมีใจเมตตาขนาดนี้ แสดงว่าพื้นฐานจิตใจครุฑเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ จุดนี้สะท้อนคุณธรรมของครุฑได้ดีมากเลย พวกพราหมณ์หรือฤาษีก็ซาบซึ้งใจมากครับ เลยให้พรตอบแทน พร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่า ครุฑซึ่งแปลว่า ผู้แบกรับภาระอันหนัก
อ๋อ ที่มาของชื่อครุฑก็มาจากตรงนี้นี่เอง
ครับ แล้วก็ให้พรสำคัญอีกข้อคือ ขอให้มีพละกำลังมหาศาล ไม่มีผู้ใดต้านทานได้ แล้วก็ไม่ว่าจะปรารถนาทำสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จทุกประการ
ได้พรเสริมพลังเข้าไปอีก คราวนี้คงไม่มีอะไรหยุดครุฑได้แล้วสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ ครุฑมุ่งหน้าสู่สวรรค์ต่อเลย คราวนี้บุกตะลุยฝาเหล่าเทวดาที่ออกมาป้องกัน ที่นำโดยพระอินทร์ซึ่งก็ถือเป็นราชาแห่งทวยเทพ แล้วว่าตามศักดิ์แล้วก็เหมือนเป็นพี่ของครุฑด้วยนะครับ
อ้าว เป็นพี่น้องกันเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ด้วยฤทธิเดชและก็พรที่ได้รับมาทำให้ไม่มีใครสามารถต้านทานครุฑได้เลยจริง
แม้แต่พระอินทร์ก็สู้ไม่ได้เหรอคะ
ๆ ครับ แม้อาวุธทรงพลังอย่างวัชระของพระอินทร์ก็ไม่สามารถทำอันตรายครุฑได้เลย แต่ครุฑก็ยังแสดงความเคารพต่อพระอินทร์ผู้เป็นพี่นะครับ โดยแกล้งทำเป็นเจ็บเล็กน้อย แล้วก็สลัดขนปีกของตนเองให้ร่วงลงมาเส้นหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อแสดงให้เห็นว่า เออ วัชระก็มีอานุภาพพอจะทำร้ายตนได้เหมือนกันนะ เป็นการไว้หน้าพระอินทร์ครับ
ถึงจะสู้กันแต่ก็ยังมีความเคารพกันอยู่ การสลัดขนปีกนี่มีความหมายลึกซึ้งเลยนะคะ
ใช่ครับ และจากเหตุการณ์นี้เอง ครุฑจึงได้รับนามอันไพเราะอีกชื่อหนึ่งว่า สุบัน
สุบบัน
ครับ ซึ่งแปลว่าผู้มีขนอันวิเศษ หรือปีกอันงดงาม
ในที่สุดครุฑก็ฝ่าไปถึงที่เก็บน้ำอมฤตได้สำเร็จ แต่คงยังไม่จบง่ายๆใช่ไหมคะ ต้องมีด่านอีกแน่ๆ
อย่างครับยังมีด่านป้องกันสุดท้ายที่แข็งแกร่งมากๆรออยู่ ด่านแรกเป็นกองไฟร้อนแรงเลยครับ แบบว่าเผาทำลายได้ทุกสิ่ง ครุฑก็แก้ด้วยการแปลงกายให้มีปากมากมายมหาศาล แล้วก็ไปเอาน้ำจากแม่น้ำต่างๆ มาพ่นดับไฟจนมอดไปเลย
โห ใช้พลังมหาศาลเลยนะคะ ผ่านด่านไฟไปได้แล้วเจออะไรอีกคะ
เจอกงจักรครับที่หมุนอยู่ตลอดเวลา คมกริบเลย พร้อมบทขยี้ทุกอย่างที่เข้าใกล้ ครุฑก็ใช้ปัญญาครับ แปลงกายให้เล็กละเอียดเท่าธุลีเลย แล้วก็ลอดผ่านช่องว่างตรงกลางดุมจักรเข้าไป
สุดยอดจริงๆค่ะ ทั้งพลังทั้งปัญญาแล้วด่านสุดท้ายล่ะคะ มีอะไรอีก
ด่านสุดท้ายเป็นนาคยักษ์สองตนครับที่มีดวงตาไม่กระพริบ แล้วก็มีพิษร้ายแรงมาก แค่มองหรือโดนไอพิษก็ตายได้ทันทีเลย เฝ้าหม้อน้ำอมฤตอยู่ ครุฑก็ใช้ความเร็วเข้าสู้ครับ กระพือปีกอย่างแรงเลยให้เกิดฝุ่นฟุ้งไปหมด จนนาคยักษ์ที่เฝ้ายามอยู่มองไม่เห็น แล้วก็อาศัยจังหวะนั้น พุ่งเข้าจิกสังหารนาคทั้งสองอย่างรวดเร็วเลยครับ
ในที่สุดครุฑก็ได้น้ำอมฤตมาครองสมใจแล้วนะคะ
เกือบจะสำเร็จแล้วครับ แต่ทันทีที่ครุฑขวาหม้อน้ำอมฤตได้เนี่ย พระนารายณ์หรือพระวิษณุหนึ่งในสามมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ก็เสด็จมาขวางไว้พอดีเลยครับ
โอ้ต้องสู้กับพระนารายณ์อีก ครั้งนี้ผลเป็นยังไงคะเนี่ย
ทั้งสององค์ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยครับ แล้วก็ยาวนานมากด้วย แต่ด้วยฤทธิเดชที่แบบ ทัดเทียมกันอย่างน่าทึ่งเลย ไม่มีใครสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้เลยครับ ในที่สุดก็เลยต้องหยุดสู้แล้วก็หันมาเจรจากัน
การเจรจานี้สำคัญมากแน่ๆเลยค่ะ มีข้อตกลงอะไรกันบ้างคะ
สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะเป็นจุดที่กำหนดความสัมพันธ์ แล้วก็สัญลักษณ์สำคัญสำคัญต่อไปเยอะเลย ครุฑขอพรจากพระนารายณ์สามข้อครับ คือ หนึ่ง. ขอให้ตนเป็นอมตะ โดยที่ไม่ต้องดื่มน้ำอมฤตเลย
อ๋อ
สอง. ขอให้ตนมีอำนาจเหนือนาค สามารถจับนาคกินเป็นอาหารได้ นี่แหละครับ คือที่มาของภาพครุฑยุดนาคที่เราเห็นกันบ่อย
อืม อืมอืม
ๆ ซึ่งวิธีการจับก็มีความหมายนะครับ คือต้องจับที่ต้นคอ แล้วก็เกือบเกือบปลายหาง เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกรัดหรือถูกนาคแหวงกัดเอาได้ แล้วก็ใช้เล็บขยำที่ใต้ท้อง ไม่ใช่การกอดรัด เพราะเกล็ดนาคมันลื่นมาก
ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วข้อสามอะคะ
ข้อ สาม คือ ขอให้ตนมีตำแหน่งอยู่สูงกว่าพระนารายณ์
โห ข้อนี้กล้าขอมากเลยนะคะ แล้วพระนารายณ์ทรงยอมตามพรทั้งสามข้อเลยเหรอคะ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายเนี่ย
ทรงยอมครับ แต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนเหมือนกัน โดยขอให้ครุฑยอมเป็นพาหนะให้พระองค์ เวลาเสด็จไปอย่างที่ต่างๆ ซึ่งครุฑก็ตกลงครับ นี่จึงเป็นที่มาของภาพครุฑผ้า หรือนารายณ์ทรงสุบรรณอันเป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง
ความเชื่อมโยงนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าในความเชื่อของไทยเราพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนอวตารของพระนารายณ์
ถูกต้องเลยครับ ดังนั้นเราจึงเห็นรูปพระครุฑผ้าสีแดง บนพื้นธงสีเหลือง ซึ่งก็คือธงมหาราช ธงประจำพระองค์พระมหากษัตริย์ ประดับอยู่เหนือพระที่นั่ง หรือบนยานพาหนะพระที่นั่งต่างๆ ก็เพื่อสะท้อนความเชื่อมโยงตามตำนานนี้นี่เองครับ
เข้าใจที่มาของสัญลักษณ์สำคัญสำคัญชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเรื่องน้ำอมฤตล่ะคะ ตกลงครุฑได้เอาไปให้นาคไหมคะ
หลังจากตกลงกับพระนารายณ์เรียบร้อยแล้ว ครุฑก็อธิบายเหตุผลให้ฟังว่าทำไมต้องนำน้ำอมฤตไปไถ่ตัวมารดา พระนารายณ์ก็ทรงเข้าใจนะครับ แต่ก็บอกว่าน้ำอมฤตเนี่ยเป็นของสูง ไม่ควรจะตกไปถึงมือนาค ครุฑก็เลยวางอุบายครับ บอกว่าตนจะนำน้ำอมฤตไปวางไว้ให้พวกนาคเห็นก่อน เพื่อให้เหมือนทำตามสัญญาแล้ว จากนั้นก็ขอให้พระนารายณ์ตามไปนำกลับคืนมาทีหลัง
เป็นแผนที่แยบยลมากเลยค่ะ แล้วได้ผลไหมคะ
ได้ผลครับ ครุฑนำหม้อน้ำอมฤตกลับไปหาพวกนาค แต่ไม่ได้ส่งให้ถึงมือนะครับ วางไว้บนยอดหญ้าคาอย่างระมัดระวังเลย แล้วก็บอกให้พวกนาคไปชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ก่อนนะ ค่อยมาดื่ม พวกนาคเห็นว่าครุฑทำตามสัญญาแล้ว ก็ดีใจมาก ยอมปล่อยนางวินตาให้เป็นอิสระครับ
ในที่สุดนางวินตาก็เป็นอิสระ ดีใจด้วยจริง ๆ ค่ะ แล้วพวกนาคล่ะคะ ได้ดื่มน้ำอมฤตไหม
พอเห็นนางวินตาถูกปล่อยแล้ว พวกนาคก็รีบร้อนเลยครับ อยากจะดื่มน้ำอมฤตทันที โดยไม่ทันได้ไปชำระร่างกายตามที่ครุฑบอกเลย พากันเลียน้ำอมฤตที่อาจจะยังติดอยู่บนใบหญ้าคานะครับ
อ้าวแล้ว
แต่ด้วยความคมของใบยาคา ทำให้ลิ้นของนาคทุกตนถูกบาดจนแตกเป็นสองแฉกเลยครับ ก่อนที่จะได้ลิ้มรสน้ำอมฤตจริง ๆ แม้แต่หยดเดียว
อ๋อ นี่คือที่มาว่าทำไมงูถึงมีลิ้นสองแฉกนี่เอง เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย แล้วน้ำอมฤตล่ะคะ
จังหวะนั้นเองครับ พระนารายณ์บางตำราก็ว่าเป็นพระอินทร์นะครับ ก็เสด็จมาถึงพอดี แล้วก็นำหม้อน้ำอมฤตกลับคืนสู่สวรรค์ไปตามแผนที่วางไว้เลย พวกนาคก็เลยไม่ได้เป็นอมตะอย่างที่หวัง ส่วนหญ้าคาก็เลยถือเป็นของมงคลตั้งแต่นั้นมา เพราะเคยได้สัมผัสกับน้ำอมฤตไงครับ นิยมใช้ในพิธีประพรมน้ำมนต์ต่างๆ
เรื่องราวเข้มข้นแล้วก็เต็มไปด้วยเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยจริง ๆ เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวตนของครุฑกับนาคเพิ่มเติมกันหน่อยดีไหมคะ เริ่มจากครุฑก่อนเป็นไงคะ
ได้เลยครับสำหรับครุฑนะครับ นอกจากชื่อเวนไตครุฑแล้วก็สุบรรณที่เราเล่าไปแล้วเนี่ย ยังมีชื่อเรียกอื่นๆ อีกเยอะเลยครับ เช่น กาสิยปิกะ ก็คือผู้สืบเชื้อสายจากท้าวกาสยปะ ครุฑตมาน เจ้าแห่งนก รักตะปัก ปีกสีแดง สุวรรณกาย กายสีทอง นาคนาสนะศัตรูของนาค สุเรนเฟชิต ผู้พิชิตพระอินทร์อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ
โอ้โห ชื่อเลอะมากเลยค่ะ แล้วเรื่องครอบครัวหรือว่าที่อยู่ของครุฑล่ะคะ มีเล่าไว้ไหม
มีครับ ตำนานเล่าว่าพญาครุฑมีชายาชื่อนางอุณติ หรือบางทีก็เรียกวินายกานะครับ มีโอรสด้วยกันสององค์ คือสัมภาทีกับสดายุ
อ๋อ สัมภาทีสดายุจากเรื่องรามเกียรติ์นี่เอง
ใช่ครับ สององค์นั้นเลย ส่วนเรื่องที่อยู่ก็มีความเชื่อต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตำนานฝ่ายฮินดูอาจจะมองว่าครุฑมีตนเดียว แล้วก็ติดตามเสด็จพระนารายณ์ไปเรื่อยๆ แต่ตามคติทางพุทธศาสนา เชื่อว่าครุฑมีหลายตนครับ อาศัยอยู่ที่วิมานฉิมพลี ซึ่งเป็นป่าไม้งิ้ว อยู่บริเวณเชิงเขาพระสุเมรุ มีพญาครุฑเป็นผู้ปกครองอยู่ที่นั่น
ความเชื่อเรื่องที่อยู่นี้น่าสนใจนะคะ มันเชื่อมโยงกับศิลปะไทยยังไงบ้างคะ
ฐานของบุษบก หรือพระแท่นบัลลังก์ต่างๆนะครับ มักจะมีการแกะสลักเป็นชั้นๆ ตามลำดับภพภูมิเลย เริ่มจากล่างสุดก็คือนาค ซึ่งอยู่ในบาดาล ถัดขึ้นมาก็เป็นครุฑที่อยู่เชิงเขาพระสุเมรุ เหนือขึ้นไปอีกก็อาจจะเป็นกุมพันธ์ยักษ์ และก็จตุโลกบาล เทพผู้รักษาทิศทั้งสี่ ทั้งหมดนี้เหมือนทำหน้าที่แบกเขาพระสุเมรุเอาไว้ ซึ่งเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยมีพระมหากษัตริย์ประทับอยู่บนยอดสุด เปรียบเสมือนองค์สมมุติเทพ ผู้เป็นศูนย์กลางนั้นครับ
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ ละเอียดมากจริง ๆ คราวนี้มาดูฝั่งนาคกันบ้างดีกว่า ลักษณะหรือประเภทของนาคเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ นาคโดยทั่วไปก็คืองูใหญ่นะครับ มีหงอนเป็นสัญลักษณ์ มีตาสีแดง เกล็ดคล้ายปลา ซึ่งสีของเกล็ดและก็จำนวนเศียรเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามตระกูลและก็บารมีครับ มีตั้งแต่เศียรเดียวไปจนถึง สาม ห้า เจ็ด หรือ เก้า เศียรก็มี เชื่อกันว่าสืบเชื้อสายมาจากพญาอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์บรรทมสินให้พระนารายณ์ซึ่งองค์นี้กล่าวกันว่ามีถึง หนึ่งพัน เศียรเลยทีเดียว เขามีกำเนิดได้หลายแบบนะครับ ทั้งจากครรภ์หรือจากไข่ก็ได้ แล้วก็แบ่งตามที่อยู่แล้วก็กำเนิดเป็น สอง ประเภทหลักๆ คือทาลชะ คือพวกที่เกิดบนบกหรือในถ้ำ พวกนี้จะสามารถแปลงกายได้เมื่ออยู่บนบก กับอีกพวกคือชนลชะ อันนี้เกิดในน้ำก็จะสามารถแปลงกายได้เมื่ออยู่ในน้ำครับ นาคเนี่ยมีฤทธิ์เดชมาก สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์รูปงามได้เลย
แต่ถึงจะแปลงกายเก่งก็มีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมคะ เห็นว่ามีบางเวลาที่ต้องกลับร่างเดิม
ถูกต้องครับ มี ห้า กรณีที่นาคจะต้องกลับคืนสู่ร่างเดิมเสมอ คือ หนึ่ง. ตอนเกิด สอง. ตอนลอกคราบ สาม. ตอนสมสู่กับนาคด้วยกันเอง สี่. ตอนนอนหลับแบบไม่มีสติไปเลย แล้วก็ ห้า ตอนตายครับ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วเรื่องพิษของนาคล่ะคะ ที่ว่ากันว่าร้ายแรงมาก
พิษนาคนี่ร้ายแรงมากครับ ว่ากันว่ามีถึง หกสิบสี่ ชนิดเลยทีเดียว แต่ก็มีตำนานเล่าขำๆนะครับว่าเดิมทีนาคมีพิษมหาศาลเลย แต่ว่าต้องคายพิษทิ้งทุกๆ สิบห้า วัน พิษที่คายไว้ตามที่ต่างๆนี่แหละครับ พวกสัตว์อื่นอย่างงู แมงป่อง ตะขาบ มดอะไรพวกนี้ก็ไปเลียกินกัน ว่ากันว่างูไปถึงก่อนเพื่อนเลยได้พิษไปเยอะสุด ส่วนพวกมดแมงป่องไปทีหลังก็เลยได้ไปน้อยหน่อย พิษก็เลยไม่ร้ายแรงเท่างูอะไรทำนองนั้นครับ
ฮ่าฮ่าเป็นเกร็ดตำนานที่น่าสนใจดีค่ะ แล้วจริงๆ นาคอาศัยอยู่ที่ไหนกันแน่คะ เมืองบาดาลนี่เป็นยังไง
ตามความเชื่อคืออาศัยในเมืองบาดาลครับ ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดิน ประมาณ หนึ่ง โยชน์หรือราวๆ สิบหก กิโลเมตรได้ เป็นเมืองที่ใหญ่โตสวยงามมากนะครับ ว่ากันว่ามีปราสาทราชวังซ้อนกันถึง เจ็ด ชั้นเลยทีเดียว นาคสามารถเดินทางไปมาระหว่างโลกมนุษย์ บาดาลแล้วก็สวรรค์ได้นะครับ แล้วก็สามารถมีสัมพันธ์กับมนุษย์หรือสัตว์อื่นได้ด้วย บางครั้งก็ปรากฏกายให้คนเห็นบ้างเหมือนกัน ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ได้ทั้งคุณและโทษในตำนานต่างๆ ครับ
ฟังทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าตำนานครุฑกับนาคนี่มันยิ่งใหญ่แล้วก็เกี่ยวพันกับความเชื่อ วิถีชีวิตแล้วก็ศิลปะของเรามากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ จากความขัดแย้งเล็ก ๆ ในครอบครัวกลายเป็นการผจญภัยครั้งใหญ่ การต่อสู้ระดับจักรวาล และสุดท้ายก็กลายเป็นสัญลักษณ์คู่ปรับที่ทั้งขัดแย้ง แต่ก็เหมือนจะขาดกันไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่นิทานปรัมปราที่เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ แต่เป็นตำนานที่มีชีวิตชีวามากๆ มันแทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม ความเชื่อทางศาสนา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอย่างลึกซึ้งเลยครับ
เรื่องราวอันซับซ้อนของครุฑและนาคที่มีจุดเริ่มต้นร่วมกัน เป็นพี่น้องต่างมารดา แต่กลับต้องมาเป็นศัตรูกันตลอดกาลแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ
นั่นเป็นคำถามที่เอ่อชวนให้ขบคิดต่อยอดจริง ๆ ครับ ความขัดแย้งที่ไม่สิ้นสุดระหว่างสองขั้วอำนาจนี้ อาจจะมองได้หลายมิตินะครับ อาจจะเป็นการสะท้อนการต่อสู้ภายในจิตใจของมนุษย์เราเอง หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนพลังคู่ตรงข้ามที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกัน แต่กลับจำเป็นต่อการดำรงอยู่ของสมดุลในจักรวาล ตามคติความเชื่อโบราณก็ได้ครับ บางทีความสัมพันธ์แบบยุทธกันของครุฑและนาค อาจจะไม่ใช่แค่การต่อสู้ทำลายล้าง แต่เป็นการคานอำนาจที่ทำให้ทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไปได้ ก็เป็นได้นะครับ เรื่องนี้คงเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ผู้ฟังนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูได้ครับ